สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับwangkham Familyครับเย็นนี้เรากลับมาแต่หัววันวันนี้ นะครับ4 โมงกว่านะครับตอนนี้จะมา รดน้ำนะครับโคกหนองนาแล้วก็มาดูครับปลาผมตอนนี้ กระโดดโลดเต้นละมันอยากกินอาหารขออาหารปลาหน่อยอ้อ ผมมีปลาดุกแล้วก็ปลาหมอนะครับแต่ไม่เยอะนะครับปล่อยลงไปในน้ำ อันนี้ไปดูต้นไม้อื่นผมก่อนนะครับ พยุงนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนี้แตกยอดดีเลยครับ รดน้ำก่อนนะครับ ไม่รู้น้ำไหลหรือเปล่า โอ้น้ำไหลเบามากเลย นะครับพยุงนะครับ น่าจะติดแล้วนะครับต้นนี้ แตกใบละ น้ำไหลไม่แรงอ๋อ อันนี้พริกนะครับพริกที่เราเอามาปลูก ยังได้อยู่ ต้นนี้เหี่ยวอยู่ ต้นนี้พริกหรือเปล่านี่ ไม่เหี่ยวครับต้น นี้เราปลูกใหม่นะครับ ยังเดี๋ยวจะให้ ก้อนหินอันนี้ มาทับพริก
เอาวางมันไว้เลย
ได้อะไรแรงแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวไหลแรงเลยนะ
ปิดเลยลูกปิดเลย
ตอนนี้น้ำไหลแรงละ เมื่อกี้มันไม่ไหลหรือว่าสายมันพับก็ไม่รู้
เด็กน้อยมันเปิด
อ๋อใช่ นี่ต้นนี้ข้างหลังนี่ พยุงต้นนี้แตกยอดนี่ ครับ มีหน้าน้ำมันไหลค่อยเมื่อกี้พอดีลูกชายเปิดทางนั้นนะครับ นี่ครับโคกหนองนาผม อันนี้ปลูกต้นไม้ต้นพยุงไว้เป็น ฟอกอากาศ เนี่ยครับดูปลาผมนะครับผม เนี่ยตอนนี้เขาน่าจะคุ้นชินกับคนละครับบรรยากาศโคกหนองนาผมนะครับนู่นต้นกล้วยนะครับตอนเย็นๆนะครับ
แสดงว่าน้ำมันเริ่ม
น้ำลด มันใส
ดินมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว
นี่ครับให้อาหารก่อน นี่ปลาหมอกับปลาดุกนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ มีปลาไหลด้วยวันนั้นเราซื้อมาจากวัดพระธาตุพนมแล้วเอามาปล่อย เดี๋ยวคงขึ้นมากินครับ ยังไม่ได้เอาปลามาลงเยอะนะครับกลัวหน้าแรงกลัวมันจะแห้ง แต่น้ำนี่ใสมาก ปลาไม่ได้เยอะเหมือนที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยว ปลาหมอตรงนั้น ขึ้นมากินอยู่นะครับ ลดไปเลย น่าจะติดหมดแล้วเนาะนี่ก็แตกยอดอีกแล้ว นี่ครับปลาหมอขึ้นมาแล้ว ต้องรอสักหน่อย เพราะว่าปลามันมีน้อย บ่อเพิ่งจะขุด
เอา
หลุดบ่ขึ้นมากินอีกแล้วตัวนี้ ปลาดุกยังไม่เห็นเลยปลาดุก เนี่ยปลาหมอขึ้นกินแล้ว ปลาไหลก็มีนะครับ 3-4 ตัว เนี่ย กินอีกแล้วมากินเรื่อยๆอยู่ ที่ปลาดุกครับขึ้นมาแล้ว หัวดำ รอลุ้นรอลุ้นอึ๊บ
เราไม่ได้ไปเอาปลานิลบ้านตานะมาใส่
ปลานิลบ้านตาได้การอยู่ เนี่ยขึ้นมาอีกแล้ว นี่ปลาดุกขึ้นมาแล้วปุ๊บ ปลาดุกหรือปลาหมอปลาหมอครับตัวนี้ปลาหมอตัวใหญ่หน่อย ถ้าปลาดุกน้ำก็จะมุนๆ เริ่มขึ้นมากินแล้ว
เพิ่งรดต้นไม้ให้แม่หน่อย
เดี๋ยวไปดูรดต้นไม้ตรงนู้นก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ก็ครอบครัวwangkhamของเราก็มารด ไม้ที่เราปลูกไว้นะครับเป็นพยุงนะครับแตกยอดดีมากเลยตอนนี้ กล้วยนะครับตรงนี้กล้วย กล้วยหอมใช่ไหม
ใช่หอมทอง
หอมเลยนะ
หอมทอง
หอมทองนะครับ กำลังแตกยอดอยู่ทำไมต้นเล็กจังฮะ
น้ำมัน
มัน
ยังไม่โตเนาะ
เราซื้อหน่อมันมาปลูกนะครับ
ยังไม่ได้เอาต้นใหญ่มา
พุทราก็มีนะครับเรา อันนี้เป็นพริก
โอ้ย
ที่เราเพิ่งปลูกอ้าวสายยางหลุด นี่ครับโคกหนองนาของเรานะครับ บ่อนั้น5 คูณลึก3 เมตรนะครับส่วนคลองนี้2 เมตร กว้าง2 เมตรนะครับ ลึก2 เมตร ด้านหลังนั้นปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยส่วนข้างในนี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ซื้อมา2 ต้น กำลังแตกยอดเลยน่าจะติดแล้ว ใบอันนี้เราโดนแมลงกัดเนาะ ใบต้นอันนี้เรา
น่ะ
ยัดแน่นๆเลยเนาะ โอ้อันนี้พริกนะครับติดแล้ว นี่พุทราพันธุ์ อะไรนะพันธุ์ นมสด ซื้อมา2 ต้นอยู่นี่ต้นหนึ่ง กล้วยผมติดหมดแล้วครับกล้วยผมแบ่งออกมาจากตรงนั้นครับตรงนั้นกล้วยผมตรงนั้นผมไปขุดเอาหน่อมัน เป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้นานแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามาปลูก ตรงนี้ ปรากฏว่ามันติดแล้วนะครับสีต้นนี้ เราลุ้นนะครับ สักปีสองปีคงแตกหน่อ รดน้ำมันเรื่อยๆมันก็ติดเร็วนะครับกล้วย ปกติเขาก็หาน้ำกินเก่งแล้วด้วยถ้าเราดูแลดีๆก็โอเค หอมทองผมก็ติดแล้วเนี่ย ชอบดินใหม่ๆแบบนี้ครับ อันนี้ดินที่เราเอามาผสมปลูกเนาะ
ใช่
ดินผสมสูตรพิเศษ อันนี้มาปลูกพริกใช่ไหม พริกกำลังขึ้น
บอกคุดมันลงสดินตัวมันเจือน
ตัวอะไรเนี่ยบ่มันกระตันล่ะ
อืม ตันอ่ะแล้วเขาก็เคลียร์เคลียร์ สุดท้ายมันก็ตันที่เก่าแมันบ่
บ่ตันหรอก มันเป็นไปตามธรรมชาติ น้ำมันใสบ่เราเลยเบิ่งคือมันตื้นบ่
ไม่มันตื้น
มันลดได้นี่เนาะ
ปกติตรงนั้นมันก็ท่วม แล้วมันก็จะแห้งไปเรื่อย
เพื่อนๆเย็นๆมา
อ๋อตัวนี้เป็นดอกแล้วเหรอ
เป็นดอกละเย็นๆเราก็มาทำ นี่ครับรดน้ำต้นมงต้นไม้ตามธรรมชาติเรานี่แหละ <laughs> สบาย ครับแดดร่มลมตกนะครับพี่น้องคักๆเย็นๆอยู่โขกน้องนาด้วย
ที่เอาเห็นต้นนั้นก็เป็นดอก
มันเหมือนมันเห็ดออกแล้วมีคนมาเก็บเห็ดไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมนะครับ ดูแลอย่างดีเลยเดี๋ยวเห็ดบดออกแล้วก็เก็บแกง ปลาดุกเขาขึ้นมากินอีกแล้วปะ นี่ครับโคกหนองนาผมน้ำใสมากเลยนะครับเพื่อนๆมันเป็นดินดากพี่น้องเอ้ย ใต้ลูกรังลงไปก็เป็นดินเหนียวดินดากมันเลยใส
นะเสร็จแล้วไปฝั่งนั้น
นี่ครับโคกหนองนา ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับหลังบ้าน มีต้นลางใหญ่ต้นหนึ่งเอาไว้ค้ำอยู่ตรงนี้ ยามเย็นๆพี่น้อง ฟังหน่อยดิอ๋อฟ้าหน่อยท่านละหดเลย ต้นยงต้นยางนะมันสิตายเด้ กดสักก่อนฟังให้มันแล้วก่อน นี่ครับต้นยางนาผมก็แตกใบอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับมีต้นละใบอยู่น่าจะรอดอยู่ ยางนายางนา บรรยากาศ ยามเย็นๆ ทางนู้นเขาก็ทำบ้านนะ เสียงดังปงปงเป่งเป่งอยู่พี่น้องเลย นะครับทางนั้นก็เป็นสวนนะครับ ฝั่งบ้านทางนั้นก็เป็นสวน วันนี้วันศุกร์นะครับ เสร็จอย่างนี้เราก็จะทำอะไรกินกันกินข้าวกัน นี่ครับตรงเนินตรงนั้นปลูกพริกปลูกกล้วยใส่โอ่งหนองนาเฮา แต่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นโฮมเย็นครับขนาดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับน้ำใสครับ คลิปนี้ก็ นะครับ จบลงด้วยการพามาชมนะครับ โคกหนองนาของผมนี่แหละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อกับ wangkham family ครับมาเบิ่งว่าผมปลูกอย่างแน่นะครับ ใน คันคู่ที่ผมถมที่โคกหนองนานะครับ ก็ปลูกหลายอย่างนะครับรอ ผลผลิตในภายภาคหน้ามันโตขึ้นก็ได้ที่ได้กินครับโอเคครับขอบคุณครับ